ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งครับ มักจะใช้รถของทางราชการ เดินทางไปราชการเป็นประจำมีการจดบันทึกเข็มไมล์ ว่าเดินทางมาราชการ ที่สถานที่ต่างๆมีหลักฐานการประชุม มีหลักฐานมีการเบิก แต่ในความเป็นจริงนะครับ ท่านใช้รถของท่าน รับส่งลูกภรรยา ในการเดินทางบางครั้งท่านเดินทางออกจากที่พัก นะครับ ท่านเขียนว่าท่านเดินทางออกจากที่พัก ตั้งแต่เวลา 6.00 น.แต่ในการตรวจสอบ นะครับพบว่าท่านไม่ได้เดินทางมาขึ้นรถหลักของการเดินทางมาราชการท่านต้องเดินทางเวลาท่านเบิกท่านต้องเดินทางออกจากบ้านพักมาขึ้นรถที่โรงเรียน แต่ ในความเป็นจริง ท่านได้รถราชการไปรับท่านที่บ้าน เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าขึ้นรถราชการ ของโรงเรียน เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยแค่นี้เป็นการใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ที่มีควรได้โดยชอบ เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงซึ่งปปช.นะครับมีมติออกมานะครับว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ที่มีควรได้โดยชอบ ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ นะครับในของมาตรา 84 นะครับ ท่าน ผู้บริหารท่านหนึ่ง นะครับท่านมีเจตนาที่จะ ตั้งใจทำงานพัฒนาโรงเรียน ท่านก็จะพยายามจะหาเงินมาพัฒนาโรงเรียน แต่ปรากฏว่า ได้ไปหักเงินเดือนของพนักงานราชการ นะครับ โดยมีข้อตกลงว่า เงินเดือนที่จ้าง สมมุตินะครับเดือนละ 10,000 บาท แต่ขอ ให้ หักเงินเพื่อมา พัฒนาโรงเรียน นะครับท่านตอนนั้นท่านจะสร้าง ศาลากลางน้ำ มีพนักงานราชการมาสมัครอยู่3 คน ก็ทุกคนก็ยินยอมพร้อมใจกัน ตั้งใจ ยินดีที่ให้หักเงินเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือน ตอนแรกมันก็ โอเคแล้วครับแต่พอทำงานไปเกิด ไม่พอใจกันพนักงานราชการคนหนึ่ง ได้มาร้องเรียนว่าเป็นการหักเงินเขาโดยมิชอบ จากการตรวจสอบพบว่าจริงแล้วเงินที่หักไปไหน ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าเงินที่หัก นะครับทั้ง3คนเขาก็เอามาสร้างศาลากลางน้ำจริงมาพัฒนาโรงเรียนจริง แต่เป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเห็นไหมครับ น่าเสียดายอนาคต ก็ถูกลงโทษทางวินัย รายนี้ก็ต้องออกจากราชการ นะครับ ปลดออกจากราชการ นี่เรื่องของระเบียบวินัย นะครับกฎหมายเกณฑ์การต่างๆนะครับท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียน ท่านต้องดูให้ดีสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอันตรายเรื่องของเกียรติตำแหน่งหน้าที่เกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ ท่านเป็นผอ.ท่านต้องเป็นผอ.ทุกระยะ ทุกเวลา นะครับตลอด24ชั่วโมงท่านเป็นผอ.หลังจากเลิกงาน ท่าน ไปนั่งทานอาหารที่สวนอาหาร ท่านเกิดถูกใจนักร้อง ท่านขึ้นไปคล้องพวงมาลัย นะครับการไปคล้องพวงมาลัยนักร้อง ในห้องอาหาร แล้วก็ทิปเงินให้แก่นักร้อง ภาพบุคคลทั่วไปมันเป็นภาพที่ดี ทุกคนก็ชื่นชมแต่ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหาร นะครับเกียรติตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน เห็นไหมครับ ไม่เป็นการเสื่อมเสียทำลายเสียเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน ไม่ให้เสื่อมเสียเป็นการทำลายศักดิ์ศรีแห่งความเป็นผู้บริหาร ท่านผู้บริหารตรงนี้ก็ถูกลงโทษทางวินัยนะครับแค่นำพวงมาลัยไปคล้องคอแล้วก็ให้ทิปนักร้องมีคนถ่ายภาพมา ตัดเงินเดือนเห็นไหมครับถูกลงโทษตัดเงินเดือนสิ่งเหล่านี้การเป็นผู้บริหารท่านต้องเป็นทุกเวลาทุกนาที